สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ เป็นเมนูผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ ทำไม่ยากแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ ก็จะมีผักคะน้านะคะ เลือกที่อ่อนๆแล้วก็สดๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดพอค่ะ ส่วนที่เป็นโคนแข็งๆนะคะ ก็ให้ลอกเปลือกออกก่อน แล้วก็หั่นบางๆเฉียงๆแบบนี้ค่ะนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะได้กรอบๆ ต่อมาค่ะ หมูกรอบที่เราทำเองค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆตามชอบเลย พริกกระเทียมตำหยาบๆค่ะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำซุปหมูค่ะ ถ้าไม่มีน้ำซุปนะคะ ก็จะใส่น้ำเปล่า แล้วก็ปรุงซอสปรุงรสเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นผงปรุงรสผสมกับน้ำเปล่าก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ พอพริกกระเทียมเริ่มหอมดีแล้วค่ะ ใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ หมูกรอบเราก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วแต่ชอบเล็กใหญ่เลย ผัดหมูกรอบให้พอมีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักคะน้าตามลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ผัดพอให้ซอสมีกลิ่นหอมๆนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อยค่ะ พอให้มีขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เร่งไฟแรงได้เลยนะคะ ตอนนี้ ผัดให้พอผักสลดนะคะ ไม่ต้องผัดนานมากค่ะ เดี๋ยวผักจะไม่กรอบ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ปรุงให้ได้ตามชอบ ปิดไฟเดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ ผัดคะน้าหมูกรอบก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ เคล็ดลับในการทำผัดคะน้าให้อร่อยก็คือเลือกใช้ผักคะน้าสดๆค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาที่เรานำผักคะน้ามาผัดเนี่ยก็จะทำให้ผักคะน้ามีความกรุบกรอบค่ะ เคล็ดลับง่ายๆแค่นี้เราก็จะได้ผัดคะน้าหมูกรอบที่อร่อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ